สวัสดีครับเดชา Property ครับ วันนี้เราจะพากันไปดูที่อีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมาก เป็นที่ที่ติด วิวภูเขาด้านหลังเห็นผมไหม เห็นเห็นไหมครับ ด้านหลังของผมเห็นไหม อ่าเป็นภูเขาคีรีลมนะครับ จะมีอีกสองลูก สามลูก แล้วก็สี่ลูกนู่นนะครับ <coughs> พื้นที่ด้านหลังผมนี่ครับ ครับอยู่ในเขต ตำบล หัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราใกล้กรุงเทพเพียงแค่ ห้าสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่แปลงนี้ ห้า ไร่ สาม งาน นะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ครับเดชา Property ครับ ตรงนี้มาถึงที่ที่เราจะขายแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ อยู่ด้านหลังนี่เลย นะครับ ที่อ่า ห้าไร่นะครับ เป็นที่สวนนะครับ ที่สวนที่ไร่นะครับห้าไร่สามงานยี่สิบตารางวานะครับ อยู่ในสำโรง หัวตำบลหัวสำโรงอยู่หลังนิคมเกตเวย์อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราใกล้นิคมเพียงแค่ ห้าสิบหกสิบ นาทีนะครับผมโอเค ที่ด้านหลังนี้นะครับเราขายกันถูกๆเลยครับ เราขายกันไร่ละหกแสนบาทนะครับผม ด้านข้างนี้ก็อยู่ในอยู่ในชุมชนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเพื่อนบ้าน ฝั่งนี้ก็จะซ้ายมือก็เพื่อนบ้านขวามือเพื่อนบ้าน ฝากไว้ด้วยครับเดชา Property ครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดข้างหลังวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ